สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นดวงฮวงจุ้ยกับเสียงเพลง Talk and Music โดยผมแจ็คหลี่ จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์กับท่านในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เราไปคุยกันต่อในเรื่องของแนวคิดหลักเกี่ยวกับเรื่องของลายเซ็นนะครับ คราวที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของส่วนประกอบของลายเซ็นไปแล้ว คราวนี้เราจะมาต่อกันเลยครับ ลงลึกขึ้นไปแล้วนะครับ ในหัวข้อเรื่องขนาดของลายเซ็นใหญ่กลางเล็กเป็นยังไง มีผลอย่างไรนะครับ ข้อแรกครับ เขาบอกว่าถ้าคนเซ็นลายเซ็นที่มีขนาดใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะครับ แต่ติดอยู่นิดเดียวที่เป็นคนใจร้อน วู่วาม ขี้อวด ต้องการเป็นที่สนใจนะ แล้วก็ใช้เงินเก่งเกินตัว ข้อที่2ครับ ลายเซ็นที่มีขนาดพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ จะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงทางจิตใจดีพอสมควร มีความสุขุมรอบคอบครับ เป็นมนุษย์สังคมที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบกับตัวเองนะครับ ข้อที่3 ลายเซ็นที่มีขนาดเล็ก จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางจิตใจน้อย ขี้กลัว หวาดระแวง ขี้เกรงใจ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ตระหนี่ แต่มีทรัพย์นะครับ ไม่ลำบาก อันนี้ก็คือขนาดของลายเซ็นที่มีผลใหญ่กลางเล็กเป็นยังไง ลองไปเทียบกับตัวเองหรือเทียบกับคนที่รู้จักดูนะครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรค ปลอดภัยครับ